สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าของเจก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ จะออกไปทำงานนะคะ ทุกคนเป็นยังไงมั่งคะกับวันหยุด ขอให้มีความสุขกับวันหยุดยาวนะคะ ใครจะมาตัดผมก็เจอ กับเจ๊ที่ร้านแอมมี่นะคะ ไปเจอกันค่ะ แวะทานชาเขียวนะคะ ชาเขียวที่นี่เขาอร่อยนะคะ ร้านโบนานะคะ ก็อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละ เจ๊ก็ชอบมาแวะนะคะ วันไหนขับรถผ่านก็มาแวะนะคะ เพราะว่าชาเขียวเขาอร่อยค่ะ เดี๋ยวเจอกันกับเจ๊ที่ร้านนะคะ เดี๋ยวเดินทางต่อแล้วนะคะ ไปกันค่ะ เดินทางต่อค่ะ วันนี้รีบหน่อยเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์นะคะ จะรีบไปทำงานที่ร้านค่ะ แล้วก็ อาหารเช้ายังไม่รู้จะกินอะไรเลยนะคะ วันนี้นอนดึกนะคะ เมื่อคืนฝึกทำวิดีโอนะคะ เดี๋ยวฝากติดตามวิดีโอของทางร้านเอมมี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่ร้านค่ะ ขับรถผ่านก่อนจะถึงร้านนะคะ กะว่าจะยังไม่กินอะไรแต่ว่า คงไม่ได้นะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ต้องรีบหาอะไรกินก่อนนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณนะคะชามละก๋วยเตี๋ยวเรือชามละ15 บาทมา เจ๊จะพาไปลองชิมดูนะคะ ดึงเบรกรถนะคะ อึ๊บ พาไปชิมนะคะก๋วยเตี๋ยว15 บาทนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือคุณทวดนะคะ นั่งมุมไหนดีเนาะ นั่งที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะ นี่ได้ไหมคะ
นั่งเลยค่ะ
เอาก๋วยเตี๋ยวชามเล็ก
ค่ะ เป็นหมูหรือเนื้อดีจ๊ะ
เอาเนื้อค่ะ
ค่ะเนื้อชามเล็กค่ะ
2 ชามนะคะ
เส้นอะไรดีจ๊ะพี่
เส้นเล็กค่ะ
ได้ค่ะ
เล็กน้ำค่ะ
ค่ะเล็กน้ำสองชามเล็กเนื้อเรียบร้อย
ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะพามากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้เจ๊ก็จะมา ก๋วยเตี๋ยวชามเล็กนะคะ15 บาทนะคะ2ชามนะคะ ชื่อร้านร้านคุณทวดนะคะ อยู่ ประมาณบ้านฉางตรงกลางระหว่างบ้านฉางมาบตาพุดนะคะ บรรยากาศร้านจะน่านั่งมากนะคะ ชื่อร้านคุณทวดนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ15 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลอง ชิมก๋วยเตี๋ยวเรือเขานะคะวันนี้เจ๊ก็สั่งมา2ชามนะคะ มาเรามาลองชิมก๋วยเตี๋ยว เรือคุณทวดนะคะ อันดับแรกเขาบอกว่าให้ชิมน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าเผื่อปรุงแล้วรสมันจะเสีย เพราะว่าเขาทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแอมก็ไม่ต้องปรุงเยอะแล้วนะคะ แค่เพิ่มน้ำส้มอีกนิดนึงนะคะ ก็จะกินได้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ อาหารที่นี่ก็จะมีหลายอย่างนะคะ มีตามสั่งด้วย แล้วก็มีน้ำ พวก มีน้ำโอเลี้ยงกระเจี๊ยบอย่างนี้นะคะ ก็ แก้วละ15 บาทนะคะ เดี๋ยวเจ๊ขอ ทานอาหารมื้อเช้าก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ช่วงเวลาที่เจ๊กำลังนั่ง <coughs> ช่วงเวลาที่เจ๊กำลังนั่งทาน ก๋วยเตี๋ยวอยู่นะคะ ก็มีลูกค้าเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะให้ดูบรรยากาศร้านนะคะ ร้านคุณทวดนะคะ อยู่ระหว่างบ้านฉางนะคะ ตรง ก่อนจะถึงปั๊มน้ำมันปตท.นะคะ ระหว่างบ้านฉางมาบตาพุดนะคะ ก๋วยเตี๋ยวที่นี่เขาอร่อยมากแล้วก็มีอาหารตามสั่งหลายอย่างนะคะ ไงใครมาเที่ยวระยองก็อย่าลืมแวะนะคะ เดี๋ยวเจ๊ขอทานต่อนะคะ ยังไม่เสร็จ อิ่มแล้วนะคะสำหรับก๋วยเตี๋ยวคุณทวดนะคะ แอมก็ เจ๊ก็จะเดินทางต่อแล้วนะคะ อิ่มแล้วค่ะ เดินทางต่อค่ะ วันนี้ก็ได้ชาเขียวของโบนานะคะ ที่ร้านโบนาเป็นร้านเล็กๆนะคะ แต่ว่าชาเขียวเขาใช้ได้ เจ๊ชอบมา ทานชาเขียวเขานะคะ เพราะว่า เขาจะเป็นร้านเล็กๆ แต่ว่าอร่อยจริงๆค่ะ แล้วก็แวะมานะคะ ทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ ที่ร้าน ก๋วยเตี๋ยวเรือคุณทวดนะคะ เจ้านี้ก็ชาม15 บาทนะคะ ก็อร่อยค่ะ ก็ นะคะ อีกสักครู่นะคะ เจ๊ก็จะถึงร้านแล้วค่ะ ร้านก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านนะคะ ประมาณ7 กิโลนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่ร้านนะคะ ถึงร้านแล้วนะคะ ถึงร้านแล้วค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ